คุณแม่จิตทิพย์แชร์ภาพกับ lisa ที่นิวยอร์ก สุดปลื้มนานๆเจอลูกที ดีต่อใจ พักเบรกจากการทัวร์คอนเสิร์ต Blackpink World Tour Born Pink ในหลายเมืองใหญ่ทั่วโลกชั่วคราว สำหรับไอดอลสาวระดับโลก lisa ลลิษามโนบาล ที่ล่าสุดขอควงคุณแม่จิตทิพย์รอยไวเลอร์ ไปตะลุยทัวร์เมืองลุงแซม ประเทศสหรัฐอเมริกากันสักหน่อย โดยคุณแม่จิตทิพย์โพสต์ภาพคู่กับลูกสาวที่นิวยอร์กไทม์สแควร์พร้อมแคปชั่นว่า Hello เอ็น วาย ท่ามกลางคอมเมนต์แฟนๆทั่วโลกที่เข้ามาส่งคอมเมนต์ ชื่นชมความน่ารักของคุณแม่คุณลูกกันอย่างมากมายเลยค่ะ